สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมแล้วก็สวัสดี FC อุ๊ชิตับคนสุรินทร์เหลาอำเภอปราสาทตั๊วนะครับผม วันนี้ก็เย็นแล้วครับ ประมาณ 5 โมงเย็นกว่าๆ นะครับผม ทำธุระที่บ้านทำอะไรเสร็จก็ว่างๆ มากู้ลอบนะครับผม มาดูนะครับ หมายนี้แหละครับที่ผมเอาลอบมาใส่แล้ว หอยคันเต็มตัวเลยพี่น้อง หอยคันเยอะมากนะครับผม อู้ พี่น้อง แล้วก็เลยวันนั้นก็เลยซุกลอบทิ้งไว้สองหลังติดๆ กันนะครับ ไม่รู้ว่าจะมีปลาเข้าหรือเปล่า เดี๋ยวจะกล้องซูมไปดูนะครับ อุ๊ชิตับจะลงไปกู้ให้ดูเด้อพี่น้อง พี่น้อง ตรงปลายนิ้วผม ผมใส่ตรงนั้นนะครับผม เดี๋ยวจะหามุมถ่ายนะครับผม นี่ซูมให้ชมนะครับผม เดี๋ยวไปลุ้นกันนะครับ นี่ ผมต้องใช้ไม้นี้นะครับผม เพื่อที่จะดึงลอบมานะครับ แล้วผมก็ใส่ชุดไอ้กันน้ำนะครับผม เพราะว่าหอยคันเยอะมากนะครับ เหมือนปลาอะไรตายในลอบ ปลาอะไรตายในลอบ ปลานิลโล ปลาอะไรขาวๆ มีในลอบเลยพี่น้อง ปลานิล มีตายหนึ่งตัว เข้าตัวเดียวแล้วก็ตายหนึ่งตัว ตัวเดียวด้วยซ้ำ หายไอ้น้องเลย ยกเก็บครับผม สรุปไม่ได้ปลา ยกเก็บ หอยคันเยอะนะครับ ไม่ไหว มากู้นี่มีแต่หอยคันเต็มตัวเลย ก็สรุปนะครับผม นี่ลอบสองหลัง มีปลาเข้าแล้วก็ตุยในลอบไปตัวหนึ่งนะครับผม หมายนี้นะครับผม มีหอยคันเยอะ ก็เลยอุ๊ชิตับต้องเก็บลอบนะครับผม ไม่ไหวพี่น้อง นี่ คันเต็มแขนเต็มตัวเลยนะครับผม นะ ก็คลิปนี้ก็สรุปแล้วไม่ได้ปลากลับบ้านเด้อนะครับผม ฝากกดติดตามนะครับ ให้อุ๊ชิตับคนสุรินทร์เหลาอำเภอปราสาทตั๊วด้วยนะครับ มีโอกาสก็จะมาหาปลาให้ชมกันแบบนี้นะครับผม นะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะ จุงกะแมวบองโปนเนอร์ สวัสดีครับ